เช้าวันนี้ฝนตกรินครับ ตกปรอยๆ แต่เมื่อคืนนี้ ตั้งแต่เวลา ตี 3 ตี 4 ตี 5 จนกระทั่งรุ่งเช้า มาถึง ช่วงนี้ 3 โมงเช้าก็ยังตกรินปรอยๆครับ แต่ในส่วนของต้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้จะเป็นในส่วนของต้น แคป่าแคนานะครับ ช่วงนี้ดอกหมดแล้วนะครับ ดอกเขาร่วงโรยหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือไว้ในส่วนของ ออกมาเป็นผลแล้วนะครับ นี่คือผลแคนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ผลแค ที่ห้อยระยงระยางนะครับ ดูเหมือนคล้ายๆกับตัวงูเขียวนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ คล้ายๆกับงูเขียว <laughs> คล้ายๆกับตัวงูเขียวนะครับคุณผู้ชม นี่คือจะเป็นในส่วนของต้นแคนาแคป่านะครับ ที่อยู่หลังบ้านนะครับ อยู่หลังบ้านผมเองนะครับ ก็จะเป็นของคุณยาย นะครับ คุณยายญาติกันนี่แหละครับ นี่ครับ ผลแคนาฝักแคนาก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ จะห้อยระโยงระยาง เหมือนคล้ายๆงูเขียวนะครับ ห้อยโตงเตงอยู่นะครับ ฝักผลกินได้นะครับคุณผู้ชม ฝักอ่อนผลอ่อนกินได้เสมือนแคบ้านเรานะครับ แคที่ปลูกอยู่ตามบ้านนะครับคุณผู้ชม อันนี้แคนา หากว่าผลอ่อนก็จะ กินได้เหมือนแคบ้านนะครับ อันนี้หมดฤดูการออกดอกไปแล้วนะครับ แต่ออกผล ออกหมากไว้นะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ คือแคป่าแคนานะครับ แคป่าแคนาอยู่หลังบ้าน ห้อยระยงระยาง <laughs> บรรยากาศเช้านี้ฝนตกครับ